ธ.ธงงานเข้าแล้ว เอา เรียบร้อย ครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับ เอาธ.ธงครับ เรียบร้อย โอ้มาได้เลยเว้ย อู้ เออ เออ โอ้เมื่อกี้ติดครับเมื่อกี้ธ.ธงครับ ทางยากครับนี่เห็นไหม เริ่มนุ่มนามนุ่มนามครับ ต่อแต้มจะไปได้ไหมเอา เลือกทางผิดชีวิตเปลี่ยน วันนี้สงสัยว่าน่าจะวิ่งยัน6 โมงเลยหรือเปล่าวันนี้ เอาต้องหยอดครับถ้าไม่หยอดไม่ได้ครับแหนบหักแน่นอน ต้องพุ่งแล้ว อ้าว เอางานนี้ครับ พี่บอยเดี๋ยว อู้งานนี้ครับ เอา ลำบากแล้วทีมงานรถหกล้องานนี้ครับแทบยกล้อเลย จานชายเลิกตักแล้วน่าจะหยุดแล้วครับ ดูโยกอะ ไปแล้ว ธ.ธงก็ต่อแต้มครับ เล่นท่ายากซะแล้ว เลิกงานแล้วครับน่าจะเลิกงานหรือว่า มาทำทางให้เขาในรกเพะ ฮะเจ้าวันโวจานชายเฮ้ยสมชายเฮ้ยเรียกจานชายตลอดเลย สมชาย สมชายเอ้ยสมชาย แม่เมื่อกี้ธ.ธงกับต่อแต้มแย่เลยครับกว่าจะหลุดตรงนี้ได้ครับ อ้าวเกาทางให้เขาหน่อย ชายบ้านนาบอกว่าเออ ลำบากเสียเหลือเกินเดี๋ยวเดินมาทำทางให้หน่อยนะ นี่ครับทำทางครับเอ้าทำไมไม่ทำให้ตั้งแต่นู่นมาเลยนู่นน่ะ มันเสียจังหวะครับมันก็โดดแรงครับต้องหยอด พอหยอดปุ๊บเสียจังหวะหยุดสะงักเลยครับติดเลย ตามทางครับทีมงานก็น่าจะจอดแล้วครับต่อธงกับต่อแต้มมาแล้ว ส่วนจานชูก็น่าจะรถจอดตรงนี้แหละพรุ่งนี้น่าจะเก็บงานอีกวันหนึ่งครับพรุ่งนี้ ตัวดินมันขาดจานชูล่อจากฝั่งนู้นมาใส่เลยครับ โอ้จานเหล่ามาแล้วนู่น ไปแล้วครับ เลิกงานแล้ว เดินขึ้นแล้ว เอ๊ะ ทำอะไร เอ๊ะ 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 ทำอะไร เปิดน้ำเหรอ เอ๊ะ ใจเย็นนะ จัดชาย เอ๊ะ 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 ล้างมุงกี หรือว่าอะไร ทำอะไร จะไปรถถนนเหรอ โอ้ วิดน้ำ โอ้ วิดน้ำหาปลาหรือเปล่าเนี่ยฮะ จานชาย สมชาย นี่ เอาเครื่องสูบน้ำราคาแพงครับ เจ้าวอลโว่ โอ้ ใจเย็นๆ ล็อกแปะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ